ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม FIFA สิบเจ็ด นะฮะ อ่า วันนี้ไม่ได้มาเล่นนะฮะ <laughs> เราจะมาเปิด อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ การ์ด เรียกการ์ดปะวะ เรียกแพ็คนะฮะผม เราจะมาเปิด Gold Pack ซึ่งตอนนี้ผมมี FIFA Point อยู่ ห้าร้อย ซึ่งเราจะเปิด Premium Gold Player Pack อ่า ซึ่งใช้ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ แล้วเราก็จะเปิด Premium Gold Pack นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ พอดี ห้าร้อย เป๊ะๆ โอ้ คือบางทีก็ต้องทำใจนะว่ามันอาจจะได้ตัวกาก ตัวไม่ดี <laughs> นะ หรือเราจะเปิดแพ็คเล็กๆก่อน แล้วค่อยไปแพ็คใหญ่นะ โอเค เราจะเปิดแพ็คเล็กก่อน อุ้ย โอ้ย ขอให้ได้ตัวดีๆเถอะ หืม อื้อหือ <laughs> แล้วเปิดหน้ามาเป็นคริสเตียโน่อะไรอย่างเงี้ย นะ มี โอ้ พอดีฮะ ขาดตำแหน่งเยอะเหมือนกันนะช่วงนี้ อ้าว ตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้เอาไปขายแล้วกัน อ่า แล้วที่เหลือก็สำคัญนะ เก็บไว้ โอเค มาถึงแพ็ค แพ็คเด็ด แพ็คดังนะฮะ โอเค ขอให้ได้ตัวดีฮะ อ่า สอง มีมูลค่า สองหมื่นห้าพัน พอยต์ ก็รวมๆแล้ว สองร้อย สองร้อยห้าสิบ บาท อือหือ โอ้โห ไข่วัวโกเมส อือหือ ก็ยังดี ดีมั้ง โอ้โห มี อาร์ เอ็ม ซี บี นะฮะ คือทีมผมนี่ขาดตัวเยอะมากนะฮะ ก็ยังดีที่มีตัวนี้มา โอเคฮะ ถือว่า ว่าไงดีอะ จะบอกว่าเจ๊งก็เจ๊งอะ <laughs> ไม่มีอะไรมากอะเกมนี้ มีแต่เจ๊งกับเจ๊ง โอเคฮะ ติดตามใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมฮะ บาย